เอาอย่างเดียวอะเหรอ โหเลือกตั้งนานอย่างเดียวไปรอหลังร้านเดี๋ยวไปเสิร์ฟ เลือกตั้งนานเลือกอย่างเดียวเปิดอยู่ได้หม้ออะ
โอ้ แม่ค้าอะไรวะพูดจาอย่างนี้ ถ้าไม่หิวนะไม่ซื้อกินดอก ฮัลโหลขิงเนี่ยเขาจะถึงบ้านขิงแล้วเนี่ย ฮะอะไรนะไม่อยู่บ้านเหรอ โอ้เราจะกลับกี่โมงเนี่ย อ๋ออีกสักพักนึงใช่ปะเออเนี่ยน้ำขิงแล้วแถวเนี้ยมีอะไรกินปะเขาหิวอ่ะ ฮะร้านข้าวแกงเหรอเออมันอร่อยไหมอ่ะ อ๋อเออเนี่ยพอดีเลยอยากกินแกงเขียวหวานอ่ะแล้วร้านอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อริมถนนโอเคโอเคเดี๋ยวเขาหาเองแค่นี้นะ
อ้าวเร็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 วรีบสั่งจะรีบขายอยากกลับบ้านแล้วเนี่ยมัวแต่ยืนดูอยู่นั่นแหละ
ร้านข้าวแกงอยู่ไหนเนี่ย อ๋อร้านนั้นไง กินข้าวร้อนขิงดีกว่า ร้านนี้ชัวร์เลยข้าวแกง
สองอย่าง60ทีหลังก็เตรียมแบงค์ย่อยนะจะได้ไม่ต้องทอนได้เร็วด้วย ขอบใจ อ้าวหนูจะกินไหมเนี่ยเลือกได้หรือยังเปิดหลายรอบแล้วนะแกงอะก็มีอยู่แค่เนี้ย เลือกอะไรนักหนา
เออผมเอาแกงเขียวหวานก็ได้ครับ
เอาอย่างเดียวอะเหรอ โหเลือกตั้งนานอย่างเดียวไปรอหลังร้านเดี๋ยวไปเสิร์ฟ เลือกตั้งนานเลือกอย่างเดียวเปิดอยู่ได้หม้ออะ
โอ้ แม่ค้าอะไรวะพูดจาอย่างนี้ ถ้าไม่หิวนะไม่ซื้อกินดอก
อ่ะได้แล้ว
เฮ้ยจะมาทำหน้าเหวี่ยงอะไรของเขาวะน่ะ
อ้าวป้าเลือกได้ยังเนี่ยเลือกนานแล้วนะจะเอาอะไรเนี่ย
เอาแกงส้มแล้วกัน
เอาอย่างเดียวเหรอโอ้โห
เอาอย่างเดียวจ้ะ
เลือกตั้งนาน30
พอแล้ว
โอ้โห ดูผู้จ่าลูกค้าดิ ไม่มีมารยาทเลย
ขอบใจนะป้าพรุ่งนี้มาซื้อใหม่นะจ๊ะ แกงส้มกับกะเพราหอย2 อย่าง60ทีหลังเตรียมตังค์แบงค์ย่อยนะเจ๊ฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทอน
โอ้โหพูดจาอย่างนี้ขายของได้ไงเนี่ย
ลาวุ้นเส้น ถุงหนึ่งแกงเขียวหวาน2 อย่าง 2 อย่างเองเหรอโอ้เลือกตั้งนาน
ไม่ได้ละขายของอย่างนี้ต้องเอาจานหน่อยละ
เจ๊เหมือนเดิม
หน้าร้านอยู่ไหนนี่หลังร้านไปสั่งข้างหน้า
เฮ้อร้านได้ดังแน่แม่ค้าเดี๋ยวจัดให้
เจ๊เหมือนเดิม
รู้แล้วรออยู่ตรงนั้นแหละที่หลังอะซื้อหน้าร้านอย่าซื้อหลังร้าน แล้วเอาข้าวเปล่าวันเนี้ย
เอา
ข้าวอะไม่คิดแถมเห็นซื้อประจำ60อ่ะ พรุ่งนี้มาซื้อใหม่นะ
เจ๊ครับเจ๊ครับ แม่ค้าเขาปากจัดอย่างเงี้ยทำไมเจ๊ยังซื้อกินอีกอ่ะ
แต่เขาอย่างนี้เขาใจดีนะ
แต่ผมอ่ะเห็นเขาพูดไม่ดีใส่ลูกค้าหลายร้านแล้วนะ
เขาก็พูดอย่างเงี้ยแหละแต่เขาก็ใจดีนะ
ขอบคุณครับ ใจดีตรงไหนน่ะเห็นพูดจาไม่ดีน่ะ
นี่ไปยืนอะไรตรงนั้น
ใจดีเหรอของเขาเนี่ยขนาดเด็กแค่นี้ยังไล่เลย ไม่ได้ละอย่างเงี้ยต้องเอาจารย์ลงโซเชียล
ทีหลังอ่ะอย่าไปยืนตรงโน้นรถมันเยอะ
ครับ
แล้วนี่กินข้าวยังเนี่ย
อ๋อยังไม่ได้กินเลยครับ
ทีหลังอ่ะหิวข้าวอ่ะมาหาเจ๊ได้เลยเดี๋ยวอดเยอะๆเดี๋ยวมันจะเป็นโรคกระเพาะแล้ววันนี้ขายขวดเป็นยังไง
อ๋อวันเนี้ยหนูว่าขาขวดไม่ได้เลยครับ
เอาไข่พะโล้กับข้าวไปกิน
ขอบคุณนะครับป้าขอบคุณครับ
ทีหลังอ่ะอย่าลืมนะหิวข้าวอ่ะให้มานี่ได้ เลย
ครับป้า
อ้าว ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนี่นา จ่ายตังค์ครับ
แกงเขียวหวานอย่างเดียว30
นี่ครับ
ไอ้หนูไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะ
อ๋อ พอดีผมมาหาเพื่อนแถวนี้ครับ แล้วเพื่อนมันแนะนำมาผมก็เลยมากิน
ทีหลังอ่ะกิน2อย่างนะ2อย่างก็30อย่างเดียวก็30
ได้ครับนะ ครับ น้องน้อง
ทำไมเหรอคะพี่
เจ๊คนเมื่อกี้ให้ค่าน้องมาจำเลยเหรอ
ใช่ครับพี่ เจ๊เขาอะใจดีมากๆเลยนะครับพี่ แต่เจ๊เขาอะปากจัดเป็นงั้นแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อขอบคุณมากน้อง
ผมกลับก่อนนะคะพี่
กลับดี
ครับพี่
ๆลบคลิปทิ้งดีกว่า
ลาบ1ถุง30เอาฉันแถมข้าวด้วยจะได้ไม่ต้องไปซื้อข้าว แล้วมาซื้อฉันอีกอ่ะ